สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ challenge กันเกี่ยวกับว่าใครจะหงุดหงิดก่อนกัน ระหว่างผมกับคนดูเนาะซึ่งตรงนี้คอนเทนต์นี้ผมก็จะดึงมาจาก เว็บไซต์ที่เรียกว่า Reddit ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของแบบที่ต่างประเทศเขาจะเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เราจะอยู่ใน subreddit ของ หน้า Reddit ที่เราเรียกกันว่า mildly infuriating นะครับนี่ mildly infuriating แปลว่า เป็นอะไรที่ทำให้หงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เสียแค่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าจะไปดูกันว่า เราจะอารมณ์เสียแค่นิดหน่อยจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราเห็นโพสต์พวกนี้แล้ว หรือว่าไปเจอกับสิ่งที่คนอื่นๆเขาเจอมาในสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเนาะโอเคครับ มาเริ่มกันเลย นี่พอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นหน้าประมาณนี้ แต่ว่า เอ๊ะมันเป็นสีส้มอย่างนี้เลยเหรอ ชื่อ โอ้โห แค่ตัวหน้าเว็บนี่ก็อ่านยากแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โพสต์แรกคืออะไรนะครับ I feel tricked ฉันเหมือนถูกหลอก possibly even bamboozled bamboozled นี่จะเป็นคำในภาษาอังกฤษที่เราใช้แบบเวลาที่เหมือนเราโดนแบบโดนเล่นแล้วอ่ะเหมือนโดนเล่นงานแล้วอะไรประมาณนี้ครับ คืออะไรมาดูกัน อ๋อคุกกี้ M&M โอ้โหดูเรามานับกันว่าในของจริงในรูปมันมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อัน อ่ะ ในของจริงอันแล้วก็ของจริงก็มี แต่ว่าของที่กินจริง ๆ เนี่ยมันมีแค่ สองอัน แต่อย่างน้อยก็ยังได้คุกกี้ชิ้นใหญ่นะ ก็ หงุดหงิดนิดนึงอ่ะถ้าเกิดว่าอยากกิน M&M มากๆก็ไป เข้าร้านสะดวกซื้ออะไรก็ตามที่ขาย M&M เอามันโรยๆใส่คุกกี้ของตัวเองแล้วก็กินไป หรือว่า กิน M&M แยกเลยก็ได้เนาะอันนี้ยังไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่ ลองดูอันต่อไปนี่ มีอะไรครับ อันต่อไปนะ บอกว่า What should I do? ฉันควรทำยังไงดี อ่ะ ไปดูกันครับว่ามันคืออะไร The possible characters count is between 4 and 50 ก็คือตัวอักษรจะต้องมีอยู่ที่ 4 ถึง 50 ตัวนะครับ แต่ว่าในโพสต์นี้มีอะไร Your name ชื่อของคุณ Bob <laughs> B O B Bob จบเลย มีแค่ 3 ตัวนะครับ ไม่มีมากกว่านี้แล้วก็ มันก็ไม่ได้แก้ยากขนาดนั้นนะ ก็เติม B อีกตัวหนึ่งไหม บ๊อบบี้ไหมบ๊อบบี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้หงุดหงิดมาก ยังไม่ได้หงุดหงิดมาก อันนี้ก็ แก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้า อันนี้ EQ ครับผม EQ ล้วนๆแบบมันต้องมีการแก้ไขสถานการณ์ เราจะมาตายกัน <laughs> อย่างผมชื่อวิทอย่างเงี้ย WIT ก็อาจจะใส่ วิตตี้อะ WITTY ก็ได้ ให้มันใส่ชื่อได้หรือว่าอย่างคนไทยก็จะมีชื่อจริงอยู่แล้ว มันก็จะค่อนข้างยาวอะไรเงี้ยนะครับ โอ้ อันนี้มี 52.1K นะ มันคืออะไรไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้า Reddit เหมือนกัน แต่ว่า โพสต์ตัวนี้บอกว่า Finding Nemo นะครับ ก็คือเราจะต้องมาดูกันว่า Nemo อยู่ตรงไหนนะ ในอันนี้ก็จะเป็นโพสต์จาก Twitter นะครับ ก็คือบอกว่า I have this Finding Nemo plate ฉันมีจาน Nemo เนี่ย Finding Nemo เนี่ย and I realized that Nemo isn't on it. Nemo ไม่ได้อยู่บนจานอันนี้ It's just two Marlins มี Marlin สองตัว Marlin เนี่ย ตัว Marlin นี้ก็จะเป็นชื่อของพ่อของ Nemo นะครับ Marlin โอเค ไหนดูซิ อันนี้แน่นอนครับ สีฟ้าตัวนี้คือ Dory เนาะ Dory ที่เป็นเพื่อนของ Marlin กับ Nemo นะครับ อันนี้ตัวใหญ่ๆตัวนี้เรามาที่ตัวใหญ่ๆก่อน อันนี้ก็จะเป็น Marlin พ่อ Nemo แน่นอน เสร็จแล้วมาดู เอ๊ะ ขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ มันก็เหมือนนีโม่อยู่นะ แต่นีโม่อาจจะต้องตาแบ๊วๆหน่อยใช่ไหม ตาแบบแบ๊วๆ ก็ยังไม่ได้หงุดหงิดอะไร ก็แค่ Finding Nemo ก็แค่ไม่มีนีโม่อยู่บนจานแค่นั้นเอง ดูอันต่อไปนะครับ Used to wait for train here คือทุกๆวันเนี่ยจะต้องมารอรถไฟที่นี่ until they added spikes จนกระทั่งเขามาเติม spike เข้าไปในที่ที่เรามารอรถไฟนะครับ อ๋อ เออ อันนี้เหมือนที่ไทยก็จะมีนะ ที่เหมือนจะแบบเขาอะไรอ่ะ เขาห้ามไม่ให้คนนั่งหรือว่านอนเนาะเขาก็จะเอาแบบอะไรแหลมๆมา เหมือนที่เซเว่นอันนี้แบบ อันนี้ผมอันนี้มากเลย คือที่เซเว่นอ่ะมันจะมีเสาใช่ไหมเสาที่จอดรถ เออเราก็ไม่ควรไปนั่งหรอก แต่ว่าจริงๆมันก็นั่งได้ มันก็ใหญ่พอให้คนนั่งได้ใช่ไหม แต่ว่าเซเว่นเขาไม่ทำเขามีแบบมีโค้งๆอะไรเงี้ย เพื่อให้แบบอาจจะเอาไว้ยึดหรืออะไรก็ตาม แต่ทีนี้ก็ทำให้เรานั่งไม่ได้นะครับผมก็อันนั้นก็ทำให้ผมหงุดหงิดนิดนึง ก็แบบก็อยากนั่งอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงไม่ได้หรอ ขอพักขานิดนึงอะไรเงี้ยครับโอเค ต่อมา My dentist waiting room plays a movie all day ก็คือไปที่ทันตแพทย์เนาะ แล้วก็เขาก็มักที่จะแบบเล่นหนังฉายหนังให้ดูในห้องที่รอเงี้ย Today I gotta watch only the intro to Up before my appointment แล้ววันนี้ก็ได้ดูหนัง Up แค่ตอนช่วงต้นเรื่องอ่ะ มันยังไม่ได้ถึงช่วงปลายเรื่อง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แสดมากเลยนะครับ คือว่าหนังเรื่อง Up เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังเรื่องโปรดของผมเหมือนกัน เป็นหนังที่ทำออกมาได้ดีมากๆ สนุกมากๆนะ แล้วใครที่ดูตอนแรกไปแล้วอ่ะ มันก็ต้องอยากจะดูให้จบอ่ะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างสนุก ถ้าเกิดแบบใครมีโอกาสก็ลองไปหาดูได้นะครับ เรื่อง Up เนาะ อะไรครับ ผมจำไม่ได้ปู่ซ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ชื่อภาษาไทยอะนะครับ โอเค ต่อมา My mini pie was empty empty แปลว่าไม่มีอะไรไม่มีไส้อยู่ mini pie ของฉันมัน empty empty ยังไง โอ้โห อันนี้ก็คือเปิดมาครับผม ไม่เจอไส้ เจอแต่ตัวขนม คือผมเห็นใน TikTok อยู่หลาย ๆ คลิปเลยอะที่แบบเหมือนต้องเสี่ยงดวงกันอะเปิดยูโรออกมายูโรใช่ไหมยูโรคัสตาร์ดเค้กออกมา แล้วมันก็แบบเป็นซองเปล่า อันนี้ก็ยังดี <laughs> อันนี้ก็คือมันก็ยัง mildly ก็คือไม่ได้หงุดหงิดมาก เพราะเขายังให้ขนมมาแค่ไม่มีไส้ของเราของพี่ไทยเราก็คือ ไม่มีทั้งไส้ <laughs> ไม่มีทั้งขนมมาแต่ซองนะ อันนั้นอังุนหงิดแน่นอนถ้าเจออย่างนั้นนะครับ โอเคต่อมาอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นวิดีโอนะครับอันนี้ This machine not only being a scam but being an ass to as well เขาก็บอกว่าเครื่องนี้มันไม่ได้แค่หลอกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาไปเจออะไร อันนี้โอเค โอเค หยิบขึ้นมาแล้วอ่ะตกลงไปแล้วครับ ตกลงไปแล้วไปไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้ย เอ้า มันตกลงไปแล้ว อันนี้มันคีบกลับไปเหมือนเดิมอ่ะเราโหรถทีนี้พอคีบขึ้นไปคือแน่นใช่ไม่มีหลวม ไม่มีแบบ ไม่มีจะหลุดก็คือเกี่ยวขึ้นมาแน่น เรียบร้อยครับผม โดนกินนี่ก็คือโดนกินเรียบร้อย bamboozle เรียบร้อยนะครับ ไหนดูต่อไปสิ All seats are 2 and 3 and no air conditioning and the windows can't be rolled down. ก็คือทุกที่นั่งจะนั่งได้ประมาณ 2-3 แล้วก็ไม่มีแอร์นะครับ air conditioning ไม่มีแอร์ and the windows can't be rolled down แล้วก็เราไม่สามารถแบบเอากระจกลงมาได้ ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห นั่งกัน 2-3 คนเลยอะแล้วเอากระจกลงมาไม่ได้ โอ้โห น้องๆลูก โอ้โห โอ้ตาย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  อันนี้เขายังเป็นของต่างประเทศเนาะคือเขายังโชว์นิ้วสบาย happy กัน แต่ว่าถ้าเป็นของประเทศไทยตายนะฮะ บอกเลยว่าเจอสภาพอากาศแบบนี้ เอากระจกลงมาไม่ได้แออัดขนาดนี้ตายครับผมเรียบร้อย แล้วก็นี่ไม่ได้มี social distance เลยนะ ใส่หน้ากากกันแต่ว่าแบบแออัดมากนะครับ โอเค อันต่อมา the most absurdly thin toilet paper I have ever seen เป็นกระดาษทิชชู่ที่บางที่สุดที่เคยเห็นมา Found in my Airbnb Airbnb นี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเนาะที่เอาไว้จองห้องพักอะไรเงี้ยครับ ดูกัน โอ้โห เดี๋ยวก่อน ไม่ โอ้โห โอ้โห คือห้องน้ำสาธารณะที่ไทยก็ว่าบางแล้วนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเคย ทุกคนเคยเจอแบบบางขนาดนี้ไหมอันนี้ผมไม่เคยเจอนะ อาจจะต้องม้วนแบบ แต่ว่าของคนไทยก็สบายครับผม เราก็ม้วนฟุบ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 จนมันหนา ก็จนมันได้ที่อ่ะ คือบางมันก็เท่านั้นอ่ะ ยังไงเราก็ม้วนให้มันหนาอยู่ดี ก็ต้อง EQ ครับผม แก้ปัญหากันไปนะ โอเค ต่อมาคือ I bought them 3 years ago and stored them in a cool, dry cupboard. ฉันซื้อมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เก็บไว้ในที่ที่เย็น แห้ง เก็บไว้ในแบบลิ้นชักที่มันเย็นแล้วก็แห้ง ดูซิว่าเป็นไง ครับผม <laughs> การันตี นี่ดูเลย การันตีเลยนะ 10 ปีนะ ใช้ได้แน่นอน 10 ปีนะครับ อ่ะ ซื้อมา 3 ปีที่แล้ว อยู่ในที่ที่เขา แนะนำมาเลยว่ามันจะต้องเย็น มันจะต้องแห้ง มันจะต้องไม่มีความชื้น เรียบร้อยครับ เละ นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลจริงๆนั่นแหละว่าทำไมเราถึงไม่ควรเอาแบตเตอรี่ไปทิ้งในถังขยะเนาะ ที่มันจะแบบมีความชื้นหรืออะไรเงี้ย คือ สารในนั้นอ่ะมันค่อนข้างอันตรายอ่ะ เราก็ไม่ควรที่จะต้องเอา แบตเตอรี่อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสารเคมีนะครับ เอาไปทิ้งก็ ถ้าเจออย่างนี้ก็เก็บทิ้งไว้ดีๆละกัน ไม่ใช่ว่าแบบเอาไปทิ้งในขยะในแบบถุงอาหารหรืออะไรเงี้ยครับ มันจะไม่ปลอดภัยเนาะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวอ่านแป๊บนึง No description needed จริงๆ คือมันไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆ สักคำให้ลึกซึ้งนะครับ คือจริงๆ แล้วอะไอ้สีฟ้านี่มันก็เป็นรองเท้าอยู่แล้วนะ คือเราสามารถใส่ไอ้สีฟ้าอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องใส่รองเท้าเราก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ยังมีมุกแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นมุกหรือว่ามุกตลกของคนอเมริกาที่คือแบบคนที่เป็นวัยรุ่นพ่อรุ่น 40-50อะเขาจะชอบใส่ถุงเท้ากับรองเท้าแตะอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่า socks and sandal นะ ซึ่งคนไทยก็ไม่ค่อยทำกันหรอก แต่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฝรั่งทำกัน แต่อันนี้มันไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ มันไม่ใช่แค่ถุงเท้า มันเอารองเท้าใส่เข้าไปในรองเท้า ก็มันก็คงบางแหละอ่ะเราก็ยอมให้เขาเนาะ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างบางอ่ะ มันก็ ยังไม่ใช่อยู่ดีอะมันก็ไม่ควรไปทำแบบนี้ อ่ะอันต่อไปดีกว่าครับ This paper is on the inside rather than outside. ไหนดูสิ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาเอาไปใส่โคนหรือเปล่าเขาเอาไปใส่แบบไอติมข้างในหรือเปล่า คือจริง ๆ แล้วแบบมันจะต้องอยู่ข้างนอกไง มันจะต้องอยู่นอกโคน คือเอาไว้ให้มือไม่เลอะเอาไว้ให้แบบจับได้อะ อันนี้ถ้าเกิดใครเคยไปแบบ พวกไอติมโคนในห้างต่างๆเนาะ ค่ายไก่ทอด ค่ายแฮมเบอร์เกอร์ ค่ายที่มันจะเป็นโอริโอใช่ไหม อันนี้ผมชอบมากเขาก็จะต้องเอามาห่อไว้ข้างนอก อันนี้ก็ คืออันนี้เขาไม่รู้จริงๆนะ คือหมายถึงว่าคนที่กินนี่เขาไม่รู้จริงๆนะ จนกว่าจะเข้ามาเห็นนะจนกว่าจะเข้ามาเห็นว่า สรุปนี่ที่เราไม่ได้กระดาษห่อนี่เขาไม่ได้ลืมให้นะ มันไปอยู่ข้างในโคนแค่นั้นเอง ครับ มาต่อมา ว้าว อ่ะมาดูกันนะครับ คำตอบสำหรับข้อที่หนึ่งคือ Thanksgiving อันนี้เป็นวันพิเศษของคนอเมริกา Thanksgiving คำตอบที่ถูกต้อง <laughs> Thanksgiving <laughs> คือตรงนี้มันตลกตรงอะไรคำว่า Thanksgiving จะต้องมีตัว K ซึ่งเฉลยมันไม่มีตัว K
Oh no!
อาจารย์เฉลยให้ผมผิดไม่ได้ นี่ผมเขียนถูกแล้วผมผิดอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง โอ้โห อันนี้มันยิ่งกว่าหงุดหงิดนี่คือวีนวีนนะขึ้นบอกเลยของขึ้นเจออย่างนี้นี่คือของขึ้นนะครับ My friend had to make this order at 3 a.m. เพื่อนฉันจะต้องทำออเดอร์เนี้ยตอนประมาณตี 3ไหนเราดูซิ 22 cheeseburger อ๋อ <laughs> ตอนตี 3โอ้ยเขาต้องมีปาร์ตี้อะไรกันใช่ไหมเขาจะต้องทำอะไรกันแน่นอนนะเขาจะต้องแบบหิวอ่ะ นี่ผมไม่เชื่อเลยนะว่าเฮ้หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่คนเดียวก็ได้นะ กิน 22 ชิ้น อาจจะแบบกักตุนไงช่วงนี้โควิดใช่ไหมอาจจะซื้อไปกักตุนแช่ตู้เย็นอุ่นเอาอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงเนาะเขาก็อาจจะแบบลำบากแหละอาจจะไม่ใช่ปาร์ตี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ครับผมก็เมื่อกี้ก็จะเป็นโพสต์สุดท้ายแล้วก็เป็นไงทุกคนรู้สึกว่าหงุดหงิดบ้างหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่นะ อาจจะแบบขำๆแหละ มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เป็นเรื่องที่ซีเรียสหรือว่าเครียดมากนะ เป็นเรื่องขำๆนะ ผมว่ามันก็สนุกดีตลกดีครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบหรืออะไรก็กดไลค์กด subscribe ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์จาก Reddit อันอื่นอีกด้วย อาจจะเป็นพวกมีมหรือพวกอะไรเงี้ย เราสามารถมาดูด้วยกันได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยที่ดูจนจบนะครับ บ๊ายบาย